แล้วมันมีศรัทธา ว่าเป็นเราอยู่ในเวลาที่ ลำบากไหมก็ลำบากแต่เราไม่กลัวลำบาก แต่เป็นประโยชน์ไหมเป็น แล้วไม่มีความสุขไหมทั้งๆที่ลำบากมีเหมือนกัน และสิ่งที่เป็นประโยชน์และความสุขก็ขอให้เราทุกคนได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตลอดกาลนานเถิด
ขอให้พวกเราเปล่งสาธุพร้อมกันสามครั้งนะครับ สาธุ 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 แล้วก็ขอให้พวกเรากราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์พร้อมๆกันสามครั้งนะครับ กราบ
ครับผมก็ขอถือโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณท่านวิทยากรชุดก่อนหน้านี้นะครับพอมาถึงตอนนี้แล้วนึกเสียใจนิดหน่อยว่าน่าจะขอบพระคุณท่าน <laughs> ตั้งแต่ตอนโน้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคงจะไม่สายไปนะครับก็ขอบคุณ ท่านพระครูธรรมธรคันชิตนะครับรองเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันนะครับขอบคุณพ่อเล็กกุดวงแก้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณดรบรรเจิดพร ขอบคุณท่านอาจารย์ประภาพัฒน์แล้วก็ดรวิทิตนะครับที่อยู่ข้างๆผมขอบพระคุณมากนะครับ ครับแล้วก็ งานในวันนี้ก็คงจะมีไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับ ทั้งท่านที่มารับชมแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับที่แข็งขันนะครับช่วยกันทำงานนี้นะครับ ซึ่งทำกันด้วยใจนะครับไม่ได้มีการว่าจ้างนะครับ ก็ขอทางทางผู้จัดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับคุณครูนักเรียนนะครับทุกฝ่ายนะครับและที่สำคัญนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ หอจดหมายเหตุพุทธทาสหรือว่าสวนโมกกรุงเทพนะครับง่ายๆนะครับ และผู้สนับสนุนนะครับก็มีป้ายอยู่ข้างหน้านะครับ มีสสสนะครับ บี ไอ เอ เนี่ยแหละครับคุณวิทิตครับ อ๋อจดหมายเหตุครับผมนี่เชยจริงๆเลยครับ
สวนสวนโมก
ครับ แล้วก็ มีปตทสผนะครับ แล้วก็ปตท
Global Chemical ค่ะ
ครับปตท น้ำมันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ปตท อะไรแล้วก็อะไรนะเอ่ย
มี ไทยออยล์ค่ะ
ไทยออยล์นะครับแล้วก็บางจากนะครับ
ค่ะแล้วก็มีบางจากนะคะ
ครับขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ฝั่งโน้นด้วยค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็มีอีกตู่ตัวหน่อยครับ
ค่ะ ฝั่งโน้นก็มีมูลนิธิปัญญาประทีปนะคะ โรงเรียนปัญญาประทีป โรงเรียนรุ่งอรุณนะคะ โรงเรียน Thawsi บริษัททีวีบุรพา แล้วก็แม่น้ำร้อยสายนะคะแล้วก็
แม่น้ำร้อยสาย นะครับ
พี เอ็ม Center ค่ะ
ครับ ครับ ก็
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะสาธุค่ะ
ครับสาธุ ครับ งานงานตื่นรู้ก็จะเป็นงานประจำปีนะครับของ เอ่อ พวกเราพวกเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะมูลนิธิปัญญาประทีปโรงเรียนปัญญาประทีปโรงเรียน Thawsi โรงเรียนรุ่งอรุณแล้วก็โรงเรียนในเครือข่ายกัลยาณมิตรนะครับแต่เราจะพยายามนะครับด้วยความตั้งใจของคณะ อะไรอะท่านผู้ก่อตั้งนะครับก็มีความพยายามที่จะขยายแนวร่วม ในเรื่องการศึกษาพุทธปัญญาการศึกษาวิถีพุทธให้กว้างไกลออกไปแล้วก็จะพยายามที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในปีหน้าถ้าหากว่ามีความพร้อมเราก็จะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับคุณวิทิตครับ <laughs> นะครับไม่ไม่ไม่ก็อยากให้มันเป็นเช่นนี้นะครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็จะมาช่วยกันเพราะฉะนั้นปีหน้าก็ รอฟังข่าวคราวนะครับ แล้วก็ในงานนี้ก็มีสื่อความรู้นะครับเรื่องการศึกษาพุทธปัญญามากมายนะครับทั้งที่สามารถเอาตำไรนะครับมา มามา จุ๊บไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ในวันนี้ในตอนท้ายนี้ก็จะมีหนังสือ ธรรมะใช่ไหมครับ แล้วก็ มีหนังสือ ที่น่าสนใจนะครับอีกหลายเล่มนะครับ ก็ฝากรวมทั้งซีดีธรรมะด้วยนะครับฝากทุกท่านที่มาในงานนี้เอากลับไปด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณครับและพบกันใหม่ปีหน้านะครับ